พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าทรงเป็นมหาสมณะที่ยิ่งใหญ่กว่าสมณะทั้งหลาย เราจึงต้องสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้ที่เหมาะสมในการถวายบูชาเพื่อชดเชยบาปของเรา เพราะการช่วยเหลือของพระองค์นั้นดียิ่งกว่าในอดีต โดยเฉพาะสำหรับเราทั้งหลายที่อยู่ในสภาพของคนที่ไม่อาจช่วยเหลือตนเองได้เลย พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ที่อยู่เหนือกว่าสมณะทั้งหลาย รวมทั้งอาโรนตามพันธสัญญาเก่าที่ยังมีข้อบกพร่อง พระองค์ทรงมาเป็นคนกลางทั้งในฐานะมหาสมณะที่สามารถลบล้างบาป และพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้รอดจากการพิพากษา พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อทำให้พันธสัญญาใหม่ ได้เข้าอยู่ในจิตใจของประชากร ทำให้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของพระองค์อย่างแท้จริง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมโนธรรมที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้ตระหนักถึงพระเจ้าและพระวาจาของพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงเป็นมหาสมณะแห่งพระหรรษทาน ที่พระเจ้าทรงพระกรุณาประทานพระองค์มาเพื่อชดเชยบาป เมื่ออาศัยพระโลหิตของพระเยซูเจ้า มนุษย์ทุกคนก็ได้รับการช่วยลบล้างความอธรรมและบาปได้อย่างสมบูรณ์ พระเจ้าทรงประทานการอภัยด้วยพระเมตตา และพระองค์ทรงมอบพระบัญญัติใหม่แก่ประชากรในพระเยซูเจ้า ผู้ทรงทำให้พันธสัญญาเดิมนั้นจบสิ้นลง มีเพียงพระเมตตาและความรักของพระเจ้าที่ทรงมอบให้มนุษย์เพื่อเขาจะได้รับความรอด คริสตชนที่พึ่งพาพระเยซูเจ้าก็จะสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในความสมบูรณ์ครบครัน วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดทรงประทานพลังสำหรับการดำเนินชีวิตที่ก้าวหน้าไปสู่ความครบครันในพระเจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับสิ้ หันชีวา หันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด